มีคำถามแรกจะขอถาม อาจารย์นะครับ ที่ตะกี้ท่านได้บอกว่า ถ้ามีอาการที่คิดกุศลแล้วก็หยุดคิดนะครับ แล้วก็จะเกิดเกิดสภาวะที่ว่าจิตใจมันจะเป็นสุข ถึงตอนนั้นถึงจะคิด ก็ ก็คิดไม่ได้อย่างนั้นนะครับ ก็ส่วนส่วนตัวเพิ่งไม่กี่วันวันนี้ก็เพิ่งได้พบกับสภาวะอันนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้อยู่นานแล้วมันก็หายไป แล้ว ทุกอย่างมันก็กลับมาเป็นชีวิตที่เหมือนเดิมครับไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้น แต่เหมือนท่านจะบอกว่า จะให้นำความรู้ตรงนั้นมา ใช้ยังไงต่อไปอะครับแล้ว ต่อไปจะต้องปฏิบัติเพื่อให้ได้อย่างนั้นอีกหรือเปล่าครับ
โทษเอ่อสภาวะเป็นยังไงนะเป็น
ก็คือ เป็นการ เหมือนกับดูแล้วก็คิดกุศลนะครับอยู่นานพอสมควร
อ่า
แล้วก็มาตื่นรู้ขึ้นมาว่าตะกี้มันก็เป็นแค่ความคิด
อืม
แล้วมันก็จะมีความสุขอิ่มเอมแล้วก็นิ่งอยู่
อืม
นานแล้วตอนนั้นถึงพยายามจะคิดมันมันก็ไม่มีการคิดใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อ่า
แต่มันก็อยู่ได้ไม่นานแล้วมันก็หายไปอะครับ
อ่า
ครับ
มันก็ มันก็ดีก็ดีแล้วก็อนุโมทนาแต่ เอ่อมันก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่เรื่องต้องทำทำบ่อยๆมันก็จะ เอ่อมันก็อยู่ใน ลักษณะที่ว่าสร้างสร้างเหตุ ให้พร้อม ผลก็ย่อมย่อมเกิดขึ้น แล้วเอ่อเมื่อเกิด สภาวะอะไรก็ตามเกิดครั้งแรกเนี่ยเราก็ยัง ปฏิบัติ ต่อมันไม่ค่อย ไม่ค่อยถนัดเพราะว่าเราเราไม่ชิน แต่พอเราเราเจอบ่อยขึ้นมากขึ้น แล้วเราก็จะจะได้ผล มากขึ้น แต่มี ขอเตือนนิดหน่อยว่าว่าเมื่อเราได้ได้ผลดีอย่างใดอย่างหนึ่ง ต้องระวังอย่าให้เกิดเป็นตัณหาคืออย่าให้เป็นแบบนั้นอีก เพราะว่าจะกลายเป็นดิ้นรนจะกลายเป็น ตัณหา แล้วก็จะเป็นอุปสรรคไม่ให้ เข้าถึงภาวะนั้น นั่นก็ขอให้พูดอีกอีกครั้งหนึ่งว่าว่าความอยาก มันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีเสมอไป ถ้าอยากทำ อยากทำความดี พระพุทธเจ้าไม่ได้ เรียกว่าตัณหาไม่ใช่สมุทัยสิ่งที่จะต้องละ และความอยากทำความดี ก็เป็นส่วนหนึ่งของมรรค เป็น เป็นเรื่องของฉันทะกุศลฉันทะธรรมฉันทะ เป็นแรงดลบันดาลใจที่จะ ก้าวหน้าในธรรม
ขอบขอบพระคุณครับ มีคำถามว่าเมื่อตะกี้พระอาจารย์พูดถึงการปฏิบัติ หนึ่งหมื่น ชั่วโมง ถ้าทำจริงจะพ้นทุกข์ไหมครับ
ทำอะไรนะ
ปฏิบัติ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงนะครับ ถ้าทำจริงอย่างที่พระอาจารย์พูดจะพ้นทุกข์ไหมครับ
แล้ว มันก็แล้วแต่คุณภาพของ หมื่นชั่วโมงนั้นฮะแต่ แล้วอาตมาไม่แน่ใจว่าว่าหลักนี้จะจะใช้กับการการปฏิบัติ มากน้อยแค่ไหนแต่พูดเพียง เพื่อว่าให้ให้เตือนคนอย่าใจร้อนมากเรื่องว่า โอ้ปฏิบัติหลายหลายวันแล้วหลายเดือนแล้วก็ยังไม่เห็นผล อ่า ก็เป็นเรื่องที่ยากและเรื่องที่ต้องใช้เวลานานจริงแต่ว่ามันก็มีปัจจัยหนึ่งที่เราวัดไม่ได้ อันนั้นคือบารมีเก่าใช่ไหมคือบางท่าน นี่มีบารมี ติดตัวมาบางทีชาติปัจจุบัน ไม่กี่ชั่วโมงก็ได้ผล ฉะนั้นในเรื่องของของธรรมะมันก็มี มีมีส่วนหนึ่งที่วัดไม่ได้ไม่วัดโดยชั่วโมง เพราะเราเราไม่ได้เกิดมาครั้งเดียวและแต่ละคนก็มี กรรมดีกรรมชั่วติดตัวมาในส่วนในส่วนหนึ่ง แต่ก็อยากให้ ให้ทำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องเท่าที่จะทำได้เท่านั้นเอง
การเจริญวิปัสสนา การพิจารณากายนะครับ กายานุปัสสนาว่ากายไม่ใช่ตัวเราของเราไม่มีตัวตน ลองทำดูแล้วเห็นว่าค่อนข้างยากมาก ทั้งๆที่การดูกายเหมือนน่าจะง่าย พระอาจารย์มีกุศโลบายวิธีอย่างไรที่จะทำให้เห็นรู้ตามได้จริงครับ
เรื่องของเรื่องของกาย จะดูลมหายใจก็เป็นการดูกายอยู่แล้ว คือกายก็เป็น ลมหายใจเป็นส่วนหนึ่งของกาย นั้นถ้าถ้าคนพิจารณา อานาปานสติ ก็สติปัฏฐานสี่ก็ก็อยู่ในนั้นฮะก็จะมีลมหายตัวลมหายใจเป็นกายในขณะที่เรากำหนดลมหายใจก็ต้องมี เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ต้องมี จิตต้องมีอารมณ์ก็ต้องมีไม่ใช่ไม่นิวรณ์ก็โพชฌงค์ข้อใดข้อหนึ่ง แต่ถ้าเราจะพิจารณา กาย อย่างอื่นก็หนึ่งเราก็เริ่มโดยอาการสามสิบสอง ก็คิดทีละข้อทีละข้อโดยใช้คำบาลีกำกับก็ได้ ถ้าที่มีข้อใดข้อหนึ่งที่รู้สึก ชัดกว่าเพื่อนเช่นกระดูกเป็นต้น เราก็บริกรรมอัฐิอัฐิแล้วก็พยายามคิด การพิจารณากายในเบื้องต้น เดี๋ยวเราก็ต้องใช้จินตนาการใช้ความคิดวาดภาพ เหมือนถลอกหนังก็ได้แล้วคิดเหมือนกับเอา เอาผมทั้งหมดมาวางไว้เป็นก้อนหนึ่ง เอาขนเอาเล็บเอาฟันเอาหนังมาวางไว้เป็นข้อเป็นก้อนๆนะ มันก็มีหลายวิธีด้วยกันเรื่องนี้ไม่มี ไม่มีผิดไม่มีถูก แต่ว่าทำให้จิตใจเราสนใจในการที่จะคิดที่จะจินตนาการที่จะพิจารณาในทางที่ ทำให้เห็นความไม่เที่ยง ความไม่มีเจ้าของ ความเป็นทุกข์ของกายหรือความไม่สวยไม่งามข้อใดข้อหนึ่ง อย่างใดอย่างหนึ่ง จะว่ายากมันก็ยากมันก็การพิจารณาทุกอย่างถ้าเราไม่เคยมันก็ยากแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ยาก ง่ายขึ้นคือการให้เวลาสร้างฉันทะความพอใจก่อนที่จะเริ่ม ถ้าเริ่มงานอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าทางโลกทางธรรมแต่รู้สึกว่างานนี้มันยากมันลำบากเหมือนกับมองมันเป็นยาขมอะไรอย่างเงี้ย มันมันก็พร้อมที่จะ <laughs> มันก็พร้อมที่จะยากอยู่แล้ว แต่ถ้าเราพยายามมองในในแง่ที่มีกำลังใจว่าทำได้มันไม่คิดถึงครูบาอาจารย์ที่เคยทำมาแล้วแนะนำสั่งสอน อย่าอย่าเสียดายเวลาพูดคุยกับตัวเองสร้างอารมณ์ที่เอื้อต่อการภาวนาก่อนที่จะลงมือภาวนา
การเกิดอารมณ์โกรธ เป็นการเบียดเบียนตัวเองอย่างไรครับ ขอให้ท่านช่วยอธิบายด้วยครับ
หนึ่งทางกายโกรธแล้วก็มีการ สร้างสาร ที่เป็นพิษ ปล่อยลงไปในกระแสเลือด ทำให้มีโอกาสเป็น โรคหัวใจ ได้มากขึ้น ทำให้จิตใจเราหยาบลง ทำให้การ รับรู้การพิจารณาการตัดสินทุกอย่างเพี้ยนจากความเป็นจริง คนที่โกรธแล้วมักจะทำมักจะพูดสิ่งที่ ไม่ควรทำไม่ควรพูด ว่าการรับผิดชอบ การคำนึงถึง ความละเอียดอ่อนของเหตุปัจจัยต่างๆจะไม่มีเพราะความโกรธทำให้ให้จิตใจเราโง่ เราถือว่าทำให้จิตใจตัวเองโง่นี่ก็ก็เบียดเบียนพอสมควรนะ
ขอคำแนะนำจากอาจารย์ว่ามีกุศโลบายต่อผู้นำที่มีอีโก้คืออัตตานะครับ ว่าอัตตาสูง จะลดอัตตาตัวเองได้อย่างไร แล้วก็ลดการเป็น perfectionist คือการที่ทุกอย่างจะต้องสมบูรณ์แบบไปหมดนะครับ จะมีวิธีปฏิบัติตนในชีวิตประจำวันในการทำงานอย่างไรครับ